เจ้าถิ่นปกปักรักษาบ้านเฮือนของเฮาเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อุดมสมบูรณ์เวลาเนาะนี่ก็จะเป็นเฮือนของชนเผ่ากะมุแบบดั้งเดิมเนาะเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้มันงามมันอุดมสมบูรณ์แล้วก็รู้สึกว่ามาเทื่อใดก็สดชื่นเนาะแบบสบายดีสมัยเลยยงมาไตแฮมเนาะมื้อนี้นุ่นกะยังอยู่ที่น้ำกัดยอละป่าเนาะพี่น้องมื้อนี้นุ่นกะสิพาพี่น้องหันไปโละลิ้นหมู่บ้านชนเผ่ากะมุเนาะแน่นอนอยู่แล้วถ้าว่าเฮามาพี่เฮาต้องไปลิ้นอยู่หมู่บ้านชนเผ่ากะมุเนาะพี่น้องมื้อนี้นุ่นกะอยู่ที่หมู่บ้านชนเผ่ากะมุเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะพี่น้องนี่ประมาณนี้เลยเพิ่นก็จะเฮ็ดบ่อนประตูโค้งเนาะประตูโค้งแล้วเพิ่นก็อ่าเขียนว่าหมู่บ้านชนเผ่ากะมุเนาะเป็นภาษากะมุเนาะอันนี้นี่นี่ก็จะเป็นป้ายแบบนี้เลยพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบว่ามันต้นไม้เนาะที่เพิ่นแกะสลักก็น่าจะเป็นแบบว่าความหมายว่าอ่าผีบ้านผีเฮือนนะเฝ้าหน้าทางเนาะก่อนที่เราจะอ่าเข้าหมู่บ้านเราก็ต้องได้ขออนุญาตเพิ่นประมาณนี้เนาะเนาะพี่น้องทางหน้านี่ก็จะเป็นกุ้งกะมุเนาะพี่น้องอันนี้เป็นกุ้งกะมุเนาะเดี๋ยวนุ่นก็จะพาพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งกุ้งกะมุว่ามันเป็นจังใดเนาะไปกันเลยนี่เริ่มต้นจากที่เขาเข้ามาเนาะก็จะเห็นแบบโอ้ยที่บนศาลดอกไฟนี่เนาะงามๆนี่ข้างในเป็นดอกไฟเด้อนี่ประมาณนี้เลยเนาะเข้ามาก็จะเป็นท่ามกลางธรรมชาติที่แบบเขียวอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องนี่ยามซีเฮ็ดข้าวต้มข้าวหนมเนาะบ่ยากซอกบนไก่ <laughs> ใบตองเนาะใบตองห่อข้าวต้มนี่บักหลายนี่น้ำเย็นใสเนาะพี่น้องนี่ก่อนที่จะเข้ามาในหมู่บ้านก็จะมีห้วยน้ำแบบนี้เลยผ่านหมู่บ้านเนาะคุณอยู่เทิงคุณมาแหละอ้าเย็นเย็นเว้ยเอาไปเลยเอามาจากกล้อง <laughs> ตากล้องของเฮาเนาะว้าเย็นดีขนาดเลยเป็นตาอาบน้ำเนาะล้างหน้าล้างตีนล้างมือเนาะเย็นสบายนี่โอเคเนาะพี่น้องน้ำเย็นเนาะถือว่ากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็มาล้างมือให้พี่ซะ <laughs> เนาะนี่เขาก็จะย่างเข้ามาในหมู่บ้านเนาะเฮ้ยเพิ่นกำลังแปลงเฮือนใหม่เลยนี่หมู่บ้านก็จะเป็นเฮือนแบบนี้เลยประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องไปได้ได้บ่มีคนอยู่บ่เนาะเขาต้องมาสอบเจ้าของเฮือนมีคนอยู่บ่ <laughs> อยากมาเลาะเฮือนเขาต้องขออนุญาตเจ้าของเฮือนก่อน <laughs> เอาเอาเฮือนขึ้นลุงว่าเถอะ <laughs> เฮือนลุงว่าได้นี่ <laughs> ทางหน้านี่บ่ไหวเนาะ อ๋อเขากำลังสร้างเนาะ นี่ เราต้องขึ้นมาเนาะ เข้ามาในเฮือนเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเฮือน ของชนเผ่ากะมุเฮาเนาะแต่ว่า ทั้งเทิงเนาะพี่น้อง <laughs> มันลุกมาแล้ว แต่ว่าเบื้องนี้ยังอยู่ได้อยู่เพราะว่าอันบ่ค่อยมีคนมาอยู่เนาะเฮาบ่ดังไฟตลอดแล้วก็มันก็ลุ ปกติอยู่เฮือนเฮาเขาเขาก็ฮู้อยู่แล้วแบบคันว่าเฮาบ่ดังไฟปกติเฮาอันมุงหญ้าคานี่มันจะลุไวหั้นนะนี่
หลายปีแล้ว
แม่นแหละ นี่เขาเจ้าก็ดังไฟประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะนี่เลยแต่ก่อนเฮือนนู่นก็เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบนี้เลยเฮาสานแบบ นี้เลย เนาะนี่ก็จะเป็นเฮือนของชนเผ่ากะมุแบบดั้งเดิมเนาะเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้นี่ อันนี้ใส่ใส่ได้ตัวจริงบ่อันนี้นี่ อันไม่ยังเกาะ ลองเนาะลองนก เขากำลังแปลงอันนี้น่ะ นี่ ขออนุญาตอันนึงเด้อ โอ้ยอย่าได้เฮ็ดพังให้เขา นี่ มานี่เนาะ ลองเนาะเวลาเฮาอยู่บ้านอยู่เฮือนเนี่ยเฮาต้องมีลองนี่ไปหานกเนาะ ปกติอยู่แล้วเนาะแต่ว่า อันนี้มันเพิ่นอนุรักษ์อยู่เพิ่นว่าเป็นเฮือนแบบนี้จังซี่เนาะ นี่ อันเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าอยู่ต่อหน้านี่เป็น อ่านาเนาะนาที่แบบว่าส่วนรวมเนี่ยผู้ใดมาอยู่นี่อยู่กรุงกะมุนี่ก็จะไปเกี่ยวข้าวซอยกันเนาะทับข้าวทับน้ำนี่แหละประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเฮือนหลังต่อไปเราจะไปเบิ่งอุ๊ย นี่ผ้าขาวแบบน่ารักมาก อันนี้ผ้าขาวเลยพี่น้องผ้าขาวแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นกะมุลือเนาะเขาเจ้าจะใส่ผ้าขาวแบบนี้นะ นี่กะมุลือเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งหลังต่อไปแบบที่มีคนอยู่เขาเจ้าอาศัยแบบหลายปีหั้นนะ นี่น่าจะห่างกันเข้ามาอยู่ใหม่เนาะก็ ยังยังอันดังไฟดังน้ำมันยังก็ หาก็เริ่มเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปทางเทิงกันเนาะ นี่เนาะหลังจากที่แบบว่าเราไปเลาะเฮือนแบบว่า อ่าชนเผ่ากะมุเนาะแบบดั้งเดิม หลังที่หนึ่งเนาะที่มีคนอยู่นุ่นก็เลยพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอยู่ในเฮือนเพิ่นเลยเพราะว่านี่จะเป็นอ่าเฮือนที่เพิ่นอนุรักษ์อ่าตามฮีตของประเพณีของชนเผ่ากะมุเนาะเพิ่นก็อนุรักษ์ปะไว้แบบดั้งเดิมแบบนี้เลยเนาะสมมุติว่าผู้ใดมา อ่า มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่พี่อะนะเพิ่นก็จะให้เขาเจ้าอยู่เฮือนแบบนี้เลยเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็จะเฮ็ดด้วยไม้สางไม้เหี้ยไม้หยังต่างๆเนาะที่เพิ่นเอาจากอ่าป่าไม้พุ่นแหละมาเฮ็ดนี่หลังคาเฮือนก็บ่ค่อยอั่นบ่ค่อยคืออั่นหลังคาเฮือนของอั่นชนเผ่ากะมุอู้คือของจูนุ่นเนาะมันจะต่ำแต่ว่าอันนี้เป็นของชนเผ่ากะมุลื้อเนาะกะมุลื้อหรือว่ากะมุรอกเนาะเขาเจ้าจะเฮ็ดหลังคาเฮือนสูงๆแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะนุ่นก็สิพาพี่น้องย่างลงไปเรื่อยๆเนาะหมู่บ้านชนเผ่ากะมุเนาะสังเกตแล้วมันจะมีแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องคือนี่แบบนี้เนาะปลูกดอกแคบ่ดอกไม้หมักฮอกหมักฮุงต่างๆหลายแนวเนาะหมักมี่หมักหยังนี่นะเขาเจ้าปลูกอยู่เฮือนบางเทื่อก็ปลูกบ่ได้กินดอกเขาเจ้าก็ปลูกแบบว่ามักปลูกต้นไม้ปลูกหยังหั้นน่ะคืออยู่เฮือนนู่นก็คือกันนี่พอมักปลูกต้นไม้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หั้นน่ะบางทีเราก็บ่สิแม่นว่าเราอยากกินคือไก่เราคาร่ำอยู่แล้วแต่ว่าก็แบบว่าอยากเลี้ยงปะไว้ให้เบิ่งได้ตลอดหั้นน่ะมันงามหูงามตาเนาะเนาะมาหมู่บ้านชนเผ่ากะมุแต่ละเทื่อนี่มันโคตรประทับประทับใจเนาะพี่น้องเพราะว่านี่เวลาเราตื่นนอนมาเนาะตื่นนอนปุ๊บแบบเฮือนเราจะนี่เนาะเราก็จะย่างมามาปะสาสบู่วันนี้ล้างหน้าล้างตาเนาะอาบน้ำอาบในเนาะหรือว่าซักเครื่องซักของเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้อยู่นี่เด้มันเราซักไปแล้วแล้วมันก็ไหลไปบนอื่นเนาะมันงามมันอุดมสมบูรณ์แล้วก็รู้สึกว่ามาเทื่อใดก็สดชื่นเนาะแบบสดชื่นสุดๆเลยพี่น้องคือแบบเฮาอยู่เฮือนเฮาว่าเฮาอยู่อ่าบ้านป่าแล้วยังบ่ซ้ำจุดนี้เนาะจุดนี้จะเป็นจุดที่แบบโอ้มาเทื่อใดแบบว่าอยากมาอีกมาแล้วอยากมาอีกหั้นนะพี่น้องนุ่นก็อยากให้พี่น้องมาสัมผัสคือกันเนาะมันงามแท้ๆเนาะนี่อันจุดที่แบบมักที่สุดก็เป็นจุดนี้แหละแบบว่าประมาณว่าเฮาเป็นคนขี้คร้านว่าซั่นซะเนาะตื่นอยู่นี่อยู่เฮือนเนาะแล้วก็มาล้างหน้าอยู่นี่หั้นนะ <laughs> มาสบายเด้มาสบายเนาะแล้วก็อ่าชนเผ่ากะมุเฮาเนี่ยจะบ่จะบ่อันจะบ่คอยอยู่ในเมืองเขาเจ้าจะมาตั้งรกรากปักฐานแบบว่าส่วนหลายเขาจะอยู่ภูอยู่ดอยแล้วเขาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนหรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาจะเฮ็ดอยู่บนใกล้ๆเฮือนจังนี้เนาะคือแบบนี้เนาะเขาก็ไปทางไปจังนี้ก็เฮ็ดไร่ตามนี้เลยแบบมันสบายเนาะแต่ว่าอ่าจุดนี้จะเป็นจุดที่เพิ่นอนุรักษ์เนาะเพิ่นก็บ่ให้ทางป่าเนาะนี่ ย่างมาเรื่อยๆเนาะโอ้งามงามเนาะบัดนี้นี่นี่เนาะพี่น้องย่างมาเรื่อยๆหากมีแนวล้มกันมาเรื่อยๆเนาะบัดนี้ก็จะเป็นตูบที่แบบว่าเวลามีหมู่มีคู่หรือว่ามีพี่น้องนะมายามเขาเจ้าก็จะพานั่งกินข้าวกันสวยนะนั่งประมาณนี้เนาะโอ้นี่นี่แล้วโขนไม้ที่เพิ่นอันเฮ็ดแบบเป็นปู่ปู่ย่าตายายนะลักษณะแบบว่าเป็นอ่าเจ้าถิ่นปกปักรักษาบ้านเฮือนของเฮาเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อุดมสมบูรณ์เวลาอ่าเฮ็ดอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั่นน่ะอยากให้เฮาได้ข้าวหลายเนาะฮอดยามบุญยามงานเขาเจ้าจะมาบูชาเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่านี่ก็เป็นความคิดหรือว่าเชื่อถือของไผลาวเนาะก็บ่บ่บ่เชิงว่าอ่าชนเผ่าชนเผ่าชนเผ่าใดก็มีอันมีอันศาสนาและความเชื่อถือของไผลาวเนาะอันนี้เฮาก็บ่อ่าแม่นหยังก็ลบหลู่เนาะ <laughs> ทุกคนประมาณนี้นี่ย่างมาเรื่อยๆเพราะว่าบางบ่อนก็มีคนอยู่ส่วนหลายเขาเจ้าจะไปเฮ็ด <laughs> เขาเจ้าจะไปเฮ็ดสวนเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะตอนสวยแล้วเฮามาก็บ่ค่อยเห็นไผ <laughs> สมัยเลอะคันไปวิ่งเรื่อง <laughs> บ่ได้มาแล้วก็บ่เห็นว่าตอนนั้นหั้นเฮาเคยมาเล่นอยู่นี่เนาะอ๋อก็นั่นหมอเป็นเป้ามากเว้ยกันสั้น
เป็นน้ำ
อ๋อเอือกบูด <laughs>
กะละด้วย
บ่แต่งบ่ <laughs> เอือกบูดอีก
นี่นกกระไห้ปลักกระไห้
เอออย่าละเหรอเปลงของแอมบ่เรา
เป็นน้ำนั่น
อ๋อเรื่องแวดนี่นนตาจะเกิดแล้วอันมือเดมือเด
เดอีลาแรดบริอันต
อ๋อหมักน้ำมันเนาะเห็นอยู่เฮือนเขามีเป็นปอเป็นปอก็มีหลายเฮือนอยู่เนาะที่เขาเจ้าอยู่เฮือนเนาะนี่มื้อนั้นเนาะที่เฮามาเล่นแล้วก็เจอลูกสาวเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้เป็นสาวแล้ว <laughs> ใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะเดี๋ยวนุ่นสิพาพี่น้องมาโลอ่าอยู่เฮือนหลังนี้ก็ได้เพราะว่าอันอยู่นี่เขาเจ้ากินเหล้าเนาะกินเหล้าหน่อยนึงเออน้ำจัดยื้อนั่นคีกังแย่อะอย่างงี้อ้ากังแย่ <laughs> โอ้อยู่นำกันจักคนนี่หลายคนบ่
หลายโอ้สองเท่ามาอยู่น้ำหลานมาเอาหลานมาเลี้ยงหลาน
อ๋อมาเลี้ยงหลาน
อืม
คนอยู่บ้านกัดนี่
แม่นอยู่เมืองหลา
อ๋ออยู่เมืองหลาพุ่น
อืมอยู่เมืองหลามาเอาหลาน
อ๋อมาเอาหลานช่วยเขาเนาะมื้อนี้ก็มาเจอแต่คนมาเอาหลานเนาะ
มาเลี้ยงหลาน
<laughs> ผู้ใดบ่มาเอาหลานก็ไปเฮ็ดเวียกแม่นบ่ <laughs> เออโดยนี่น้ำเพิ่นก็จะไปใส่น้ำมันน้ำปรับน้ำปรับน้ำก๊อกเนาะน้ำก๊อกธรรมดาเลยนี่ เขาคือบ่ปิดว่ะมันเต็มแท้นี่ อัดให้เขาซะ <laughs> ต่อมาคือเฮาก็มาเลาะเนาะแต่ละแต่ละเฮือนบางเฮือนก็มีคนอยู่บางเฮือนก็บ่มีคนอยู่เนาะพี่น้องแต่เฮือนหลังนี้รู้สึกว่ามีแนวกิน <laughs> มีหมักพุก <laughs> หมักพุกหลายเนาะแต่ว่าเจ้าของเฮือนบ่แน่ใจว่าอยู่บ่ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่ามันแม่นหยังอันนี้ เลยเยี่ยงอ้ามอยากเปลกอยู่เปลกหม้ หมักน้ำมันเนาะเขาเจ้าว่าเก็บอยู่อั่น อยู่ป่าอยู่เทิงป่าพู้นเนาะเขาเจ้าเอามาขาย มีน้ำมันพู้นเนาะนี่มีเป็นเปล่าเป็นเปล่าเลยอยู่เฮือนแต่ละเฮือนเป็นแบบนั้นแหละพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมเนาะเฮาก็สิมาเลาะเบิ่ง โอ้มีบ่อนอันเขาเจ้าตั้งให้อยู่จ้ะนี่คักเนาะ นี่เนาะพี่น้องคือมื้อนี้บ่ต้องเว้าเนอะว่านุ่นหันแต่งตัวประมาณนี้แล้วก็มาบ้านชนเผ่ากะมุปกติแล้วคันว่ามาหมู่บ้านชนเผ่ากะมุเฮาก็จะนุ่งชุดชนเผ่ากะมุเนาะแต่ว่า อี พี ก่อนหันนุ่นกับนุ่นก็มาเล่นอยู่นี่แล้วก็เลยเอาบ่เปลี่ยนเครื่องแล้วเลยพาพี่น้องมาเลาะเป็นสอง อี พี ซะแบบว่าเพื่อว่าให้ทุกคนได้เบิ่งครบจบในสอง อี พี เนาะเพราะว่า มันก็ค่อนข้างแบบว่ามีบ่อนบ่อนเที่ยวหลายโอ้นุ่นสิได้ข้ามมื้อนี้ทางตัน พี่น้องโดดมาเลย <laughs> อันมาเล่นอยู่แต่ว่าสไตล์ขี้ดื้อนี่ยังบ่หายยังปกติเนาะ นี่ เพราะว่าบ่อนเที่ยวหันมันหลายคันว่าสมมุติว่าเฮาสิเอ่อ เฮาสิเที่ยวนี่หมดมื้อก็บ่หมดเนาะกิจกรรมอยู่ในนี้แต่ว่าอันนี้นุ่นก็มาค่อนข้างอยากต้นสวยแล้วเดี๋ยวนี้ก็แลงแล้วหั้นนะมันก็ใกล้ๆสิแบบว่า นั่นก็เลยแบบ อืมพาพี่น้องเลาะแถวบริเวณอ้อมข้างให้มัน จบครบในบ่อนเดียวเลยแล้วก็เมื่อกี้เนาะก็คือนุ่นไปไปลิ้นเนาะไปลิ้นกับจวบ คนไทยเนาะที่อยู่อ่ะจังหวัดหยังลืมแล้วแล้วเราก็มาลิ้นอยู่นี่พอดีก็นั่งร่วมกันโดนเติบเนาะแล้วก็เราก็ ถามช่อง YouTube นุ่นเพราะว่าเขาเจ้าก็บ่เคยติดตามเนาะแล้วนุ่นก็เอาให้ไปโอ้ดีใจสุดๆเลยมาก็เจอคนไทยมาเที่ยวอยู่พี่เนาะมันก็ไกลเติบแต่ว่าเราเราเช่ารถจักรมามาเที่ยวเนาะขี่รถจักรแต่หลวงพระบางมาเนาะ แต่ว่าเราบ่ฮู้บ้านนุ่นหั้นน่ะก็เลยแนะนำไปพี่น้องดีใจมื้อหน้าบางเทื่อสิมีอันคนมาเที่ยวมานั่นอยู่บ้านเนาะนี่ บรรยากาศข้างหน้าเฮือนมันก็จะประมาณนี้เลยเนาะ มันอุดมสมบูรณ์แฮงเนาะพี่น้องแบบว่าเฮือนคันอยู่แบบนี้แล้วก็มีทุ่งนาอยู่ อ่าต่อหน้าเฮือนตื่นเช้ามาบรรยากาศนี่สดชื่นส่ำใดเนาะบ่อยากให้ เว้าเลยเนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็นุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะมาเที่ยวหมู่บ้านของชนเผ่ากะมุเนาะก็จะมีหลากหลายแนวแล้วก็ อ่ามีหลายกิจกรรมอยู่ในนี้แต่ว่านุ่นก็พาพี่น้องมาชมแถวแบบว่า มันอ่า มันเที่ยวสะดวกอยู่ลุ่มพี่หั้นนะ คันว่าเราเมือเทิงพู้นก็แม่นมันเป็นอยู่ป่าเนาะ บางคนอาจจะนางย่างบ่ไหว แต่ว่านุ่นหันย่างไหวอยู่ แต่ว่าตากล้องของเราว่า อ่า ไว้มื้อหน้าเนาะ คันว่า เอ่อ พ่อแม่แล้วก็ครอบครัวเรามาครบแล้วก็ค่อยพาเขาเจ้าไปเล่นนำ เพราะว่า อ่า ถึงว่ามันอยู่หมู่บ้านอยู่ แต่ว่าพ่อแม่บ่เคยมาเนาะพี่น้อง ก็มื้อหน้าไว้โอกาสหน้าก่อน แล้วก็สิพาพ่อแม่ไว้มีแบบมีบุญมีงานแล้วสิพาพ่อแม่มาเล่นอยู่พี่เบิ่งกินข้าวกินน้ำจัก อ่า เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่านุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับตากล้องตลอดมาเนาะ ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง